ครับ เริ่มฤดูทำนาแล้วครับผม L50 บ่าวดำครับ เริ่มงานแล้วครับ ช่วงนี้ไถกลบตอเฟืองนะครับ กลบตอเฟือง กลบตอซังครับผม นกก็เริ่มหลายแล้วครับ นกเอี้ยงนะครับ นกเอี้ยงมาหากินแมงครับ บรรยากาศก็ยามค่ำยามแลงครับผม ช่วงนี้ฝนตกครับ ดินอ่อนครับ จิบๆ สบายเลยครับ สำหรับ L50 มานะครับ ขับโดยช่างติครับผม บรรยากาศการนี่ครับ โพเพขี้ตะเว็นสิตกดินแล้วครับ บรรยากาศยามค่ำครับผม ช่างติเพิ่นก็แฮงเฮ็ดใจเย็นครับ เพราะว่าเหลืออีกสองไฮ่หนึ่งครับ สองไฮ่ก็แล้วเพิ่นเลยเย็นได้ครับ ครับ ก็ใจเย็นซ่าๆ เลย นากะไถง่ายครับช่วงนี้ครับ ถ้าอีกสักหน่อยฮอดสิอยากล่มครับ ครับ แบบนิ่มๆ เลยครับผม แจ๋วครับ ดินก็ถือว่าดินดำ ดินงามครับผม มื้อนี้ช่วงนี้มาคันเดียวไปก่อนครับผม งานยังบ่เป็นงานหลายครับ งานยังกินไผกินมันอยู่ครับช่วงนี้ ยังบ่มากันสองคันเนาะครับ เลยยังไปคันเดียวได้สบายอยู่ครับผม สำหรับรถบ่าวดำครับอันนี้ แต่เอาช่างติเป็นคนขับครับมื้อนี้ เอาได้ เอาได้ เร่งได้ มันค่ำได้ เนี่ย ไฮ่นี่ก็สิเป็นที่เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็เหลืออีกความห้วยครับ อีกไฮ่หนึ่งครับผม เดี๋ยวรอชมอีกไฮ่ต่อไปครับผม สำเร็จครับผม ก็รอความห้วยครับว่านะ เป็นฮ่องน้อยห้วยน้อยนะครับ ไฮ่สุดท้ายครับ ไฮ่นี้แล้วก็อีกไฮ่หนึ่งก็พอดีครับ สำเร็จครับ ก็ยังบ่น่าสิเตือนมืดครับมื้อนี้ครับ เอาละ แสงตีก็ได้ นี่ครับ ไฮ่สุดท้ายครับ บาดนี้ครับ ก็เสร็จสิ้นภารกิจครับ สำหรับมื้อนี้ ไฮ่นี่ก็น่าสิไถง่ายอยู่ครับ เพราะว่านาเพิ่นนี่บ่เป็นฮอยรถเกี่ยวปานใดนะครับ คือเพิ่นเป่งน้ำแห้งครับ แต่ว่านาข้างๆ นี่คือเป็นฮอยรถเกี่ยวครับ ก็พวกผมก็สิไถยากนะครับ เนาะครับ ไถยากครับ ถ้าฮอยรถเกี่ยวเลิกหลายก็ได้ แต่ว่าอันนี้คือบ่มีฮอยรถเกี่ยวก็ถือว่าแล่นได้โอเคครับ แต่ว่าช่างติเพิ่นขับใจเย็นครับผม เฮ็ดดึงเกมดึงเวลาไปเพิ่นก็ได้ เออ เอาลงเลิกโพดบ่ มันเข้าโพดบ่ครับ เอาได้ เอาได้ มันค้ำปะได้ ไถนาซุมนี้ก็เฮ็ดลิ้นได้ ช่างติก็ได้ โอ้ อ้อแอ้เพิ่นนะ พอดีมันเป็นนากะวอกกะแวกเนาะครับ มันก็เลยเฮ็ดยากครับ กินเทื่อละหน่อยครับ ช่างติก็เฮ็ดทำท่างงครับ ทรงอยากแข่งครับทางนี้ครับ โอ้ ขีดพุ่นขีดพี่อยู่ครับเพิ่นก็ได้โอ้ สังตีอ๋อครับถือว่าโอเคครับย้ำกับเข้าครับ เข้าคู่อันครับในการอยู่ ถ้าเป็นรถน้อย36หรือ40ก็น่าสิเข้าอยู่ครับ เพราะว่าฝนเพิ่งตกมาได้ 2-3 มื้อนี่เนาะครับ ดวงอาทิตย์ก็แห้งค่ำลงไปเต็ก เอาเยอะเยอะเย็นหลาย เบิ่งการซับมุมซับแจเพิ่นครับ นี่ครับการเก็บแจของเพิ่นนะครับ โอ้ผมแม่นบ่อยากเฮ็ดปั๊บให้มันขึ้นแล้วบ่สังตินี่เนาะ ยังซับแจอยู่ครับกำลังวนครับตอนนี้ จุกพุ่นจุกพี่อยู่ครับมันนี่นะครับมันโค้งกระจอกกระแจกครับลายมันก็เลยนี่ครับ สังติเพิ่นก็เลยยังวนอยู่ครับกะคือว่าละให้เดียวนึงเนาะครับอ๋อ วางนี่ก็ซับแล้วแล้ว เริ่มแล้วล่ะครับบาดนี้เดี๋ยวเพิ่นซับตรงนี้แล้วมันละกะ ถือว่าเอาได้ละครับบาดนี้ เจ็บ เออบ่อยากเข้าก็ได้ฮะ เบิ่งเนี่ยบ่อยากเข้านี่ บ่แม่ลงตื้นพุ่นบ่ วางนี่มันอยากแน่นครับผมอยากแข็งครับวางนี่ สับแจอีกครับ บ่ย่ำเลยสังติเนี่ย ทางนี้รู้สึกว่าสิเป็นดินแข็งครับบ่ค่อยจะเข้าแล้ว เพิ่นยังเฮ็ดปรับขึ้นเด้อ เจ็บ น่าเห็นบ่มันบ่เข้าไอ้ดงนะเนี่ย <laughs> เฮ้ยย่ำเด้ย่ำเด้ นั่นละนั่นละ เฮ้ยบ่เหลือครับบ้านนะ ทางเข้าก็เข้านะครับ เจิดในการ โอเคครับแบบนี้คือเนี่ยครับ เพิ่นย้ำให้ก็โอเคอยู่ครับ เข้าครับทางนี้บ่เหลือครับ บอกเพิ่นว่าเอาลงเลิกอีกแด่แล้วได้การครับ เจิดมานะโอ้ยสำบาย เอาเพิ่นสิไปลายใด เพิ่นสิไปลายใดเบิ่งเพิ่นดูครับโอ้เพิ่นถอยเอาเลยได้บาดนะ มันคือว่าล่ะครับเรือแคบแล้วครับ โอ้ถือว่าอยากแน่นเลยครับ สงสัยแบบรถเที่ยวหลายครับทางนี้ครับอยากแน่นครับ น่าเพิ่นย้ำให้อยู่ครับใครอยู่ โอ้อยากมืดนะครับวูบวาบครับคือว่าละค่ำละครับ แสงบ่อยากมีแล้ว แสงเริ่มเหลือน้อยแล้วครับช่างติเพิ่นก็แฮงเฮ็ดใจเย็นอยู่ครับ แจ๋ว ถอยได้ไหมว่ามันบ่เข้าก็ได้ว่า คาขี้เฟืองครับ ย่ำเป็นสองรอบเพิ่นก็โอเคอยู่ครับ อ๋อเหลือแค่นี้แหละครับกะมื้อนี้ก็สิเป็นเสร็จสิ้นภารกิจครับผม ก็สิพากันกลับแล้วมื้อนี้ก็ได้ ถอยเอาไหมแม่นแจ๋วแบบนี้แม่ เขาจางๆ โอ้แบบนี้ล่ะลูกค้าจังติดใจ อยากแข็งอยากแน่นอีหลีครับแถวนี้ครับ ย้ำ คือครับแบบนี้ครับเพิ่นเฮ็ดแบบนี้ก็ได้การอยู่ครับ บ่เสียลูกค้าครับแบบนี้ก็ได้ เวลาเขามาตรวจงานก็สิโอเคแหละครับ อ๋อน่าสิเป็น รอบสุดท้ายครับ เอาเลย เอาเบิ่งผลงานมึงดู ถือว่าใช้ได้อยู่ เพิ่นย้ำให้อีกครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับ แล้วละครับ เสร็จสิ้นภารกิจครับผม สำหรับรถ L50 ของบ่าวดำนะครับ ช่างติเป็นคนขับครับ แล้วก็ผมก็สิพากันกลับแล้วครับ มื้อนี้ก็ได้เสร็จสิ้นภารกิจครับผม โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ บ่าวดงอินดี้ครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับผม